รายการ ยืน นั่ง ฟัง เดิน เจริญสติ ภาวนาแบบผ่อนคลาย ผ่อนพัก รักษาใจ ให้โปร่งใส สุข เบา ด้วยพลังแห่งฉันทะและธรรมะสมาธิ
เราคุยกันถึงเรื่องของการฝึก ที่เราจะแบ่งปันความรัก ทั้งต่อคนที่มีความ กำลังมีความสุขประสบความสำเร็จเรียกว่ามุทิตา แบ่งปันปรารถนาดีต่อคนที่กำลังมีความทุกข์อยากให้เขาพ้นทุกข์เรียกว่ากรุณา หรือว่าคนที่เป็นกลางๆก็ แผ่เมตตาอยากให้เขามีความสุข ไอกระบวนการหรือวิธีการที่เราจะส่งความปรารถนาดีอย่างเนี้ยนะ ก็มีรูปแบบการปฏิบัติได้ทั้งผ่านการให้ก็ได้เรียกว่าทาน ผ่านทางถ้อยคำการเอื้อนเอ่ยคำให้กำลังใจคำแนะนำคำปลอบโยนอันนี้ก็เรียกปิยวาจา ใช่ไหมหรือว่าการที่เราลงมือกระทำ เอื้อให้เกิดประโยชน์ต่อเขาก็เรียกว่าอัตถจริยาทำให้เขาเกิดใจเป็นกุศลทำให้เขามีพลังที่จะกลับมาต่อสู้แก้ปัญหาเนี่ยอันนี้เรียกอัตถจริยา ใช่ไหมแล้วก็ข้อสุดท้ายสมานัตตตา ก็คือการวางตนเสมอการร่วมทุกข์ร่วมสุข การที่เราจะยึดเอาธรรมเป็นใหญ่แล้วก็ทำตัวเรานำพาตัวเราและสังคมรอบข้างไปในสภาวะที่ดีงามเปรียบเทียบกับว่าเป็นการพัฒนาไปสู่สภาวะที่เสมอกับ ผู้ที่มีคุณธรรมคือพระอริยะทั้งหลาย ทานปิยวาจาอัตถจริยาสมานัตตตา4ข้อนี้นะก็เป็นชื่อหมวดธรรมเรียกว่าสังคหวัตถุ4ก็เป็นภาคแสดงออก ของเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพรหมวิหารเป็น concept ในใจ แสดงออกผ่านทางสังคหวัตถุ4คราวนี้ในกระบวนการที่เราจะฝึก กรรมฐานเหล่านี้หรือว่าฝึกพัฒนาสภาวะใจที่ดีงามอย่างนี้เนี่ย ก็จะต้องฝึก เริ่มต้นเนี่ย ถ้าว่าตามคัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ยท่านก็จะบอกว่าฝึกเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อน แผ่เมตตาให้ความรักตั้งเจตนาปรารถนาดีกับตัวเรา แล้วก็ค่อยๆขยายไปสู่ผู้คนรอบข้างเริ่มตั้งแต่คนที่มีพระคุณต่อเราคนที่เรารัก แล้วก็ค่อยๆขยายไปสู่คนที่เป็นกลางๆแม้เราไม่คุ้นเคยด้วยไม่ได้พบปะ ไม่ได้รู้สึกว่ามีบุญคุณโดยตรง แต่อาตมาก็ชวนว่าถ้าเราพิจารณาลงไปให้ลึกเนี่ยคนที่เหมือนเป็นกลางๆเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็มีบุญคุณต่อเรานะ เขาก็อาจจะเคยมีส่วนใดส่วนหนึ่ง ที่ทำประโยชน์เกื้อกูลต่อเราอย่างที่เคยยกตัวอย่างแม้แต่คุณลุงที่ ยกกระป๋องปูน สร้างบ้านให้เราอยู่ แม้แต่คนที่ปรุงอาหารทำกับข้าวให้เรากินแม้แต่หมูที่เราไปรบกวนชีวิตเขามาต่อชีวิตเรา ทุกสรรพสัตว์สรรพชีวิตเนี่ยมันก็มีความเกื้อกูลต่อกัน หรือถ้าจะมองไปไกลกว่านั้นอีกอย่างที่พระพุทธเจ้าว่าทุกสรรพชีวิตก็อาจจะเคยเป็นญาติมิตรพี่น้องกันมาทั้งนั้น คนที่ อยู่ข้างๆเราทำกิจกรรมกิจการร่วมกัน แม้จะขัดข้องขุ่นเคืองใจกันบ้างเขาก็อาจจะเคยเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นพ่อเป็นแม่เราก็ได้นะ เราจะโกรธอะไรกันนักหนาเชียว หรือถ้ามองลึกลงไปกว่านั้นอีกก็จะเห็นว่าแม้แต่ว่าความขุ่นเคือง ปัญหาหรือการกระทำที่เขาทำไม่ถูกใจเราเนี่ย นั่นก็ยังเป็นคุณค่าเป็นประโยชน์ต่อชีวิตเรานะที่ทำให้เราเติบโตที่ทำให้เราพัฒนา ที่เรา มีความสามารถอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะปัญหาเพราะอุปสรรค เพราะฉะนั้นการกลับไปเห็นคุณค่าแม้แต่กับปัญหาอุปสรรค หรือคนที่เคยทำไม่ดีต่อเราเนี่ย ก็ เราก็สามารถจะรักเขาได้ เพราะฉะนั้น กระบวนการฝึกเนี่ย สรุปตามวิสุทธิมรรคก็คือเริ่มตั้งแต่รักตัวเองรักคนที่เรารักรักคนที่เป็นกลางๆและขั้นที่ยากที่สุดแต่ก็สำคัญมากด้วยก็คือ ฝึกที่จะรักแม้แต่คนที่เป็นศัตรูเป็นคนที่เคยทำไม่ดีต่อเราเป็นคนที่เราโกรธเคืองไม่พอใจเราก็ให้อภัยเขาแล้วก็รักกัน ในแต่ละขณะของชีวิตเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราขีดเส้นแบ่งเรากับอื่น มันก็ไม่แปลกที่เราจะห่วงตัวเรามากกว่าคนอื่น แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราค่อยๆทำลายเส้นแบ่งระหว่างเรากับอื่น เราก็จะเริ่มเห็นชีวิตของเขาตรงหน้ากับชีวิตของเรามีคุณค่าพอๆกันหรือเท่ากัน
และถ้าเราพบใครสักคน ที่ทำไม่ดี ไม่ว่าจะทำต่อเรา หรือทำไม่ดีต่อใครๆก็ตาม เราจะเผลอตัดสินว่าเขาเป็นคนไม่ดี หรือเป็นไปได้ไหม ที่เขาอาจจะมีเหตุผล อะไรบางอย่าง หรือหลายๆเหตุผล ที่ทำให้เขาทำเช่นนั้น สมมุติว่าเขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัว แล้วทำร้ายผู้อื่น เราจะโกรธเกลียดคนคนนั้น หรือว่าโกรธเกลียด ความเห็นแก่ตัว ที่มีอยู่ในคนคนนั้น
ถ้าเรา ไม่พอใจความเห็นแก่ตัว เราก็จะไม่พอใจความเห็นแก่ตัวที่เกิดขึ้นในทุกๆคน รวมทั้ง ความเห็นแก่ตัวที่เกิดขึ้นในตัวเราด้วย ถ้าเราเกลียดชังความเห็นแก่ตัว เราจะไม่เกลียดชังบุคคล และเราจะยังรักคนที่เห็นแก่ตัวแต่เราไม่รักความเห็นแก่ตัว ถ้าเรามองอย่างนี้เราก็จะรักตัวเรารักคนที่เรารักและรักทุกคนในความเป็นมนุษย์ของเขาแต่ในใจเขาเขาคิดยังไงเขามีความเชื่อแบบไหน เขามีคุณธรรมมากน้อยอย่างไรก็เป็นเรื่องของคุณธรรมและสภาวะนั้นๆสมมุติว่าเขาเป็นฆาตกรเขาเป็นคนไม่ดี สิ่งที่เราเกลียดชังคืออะไร เราเกลียดชังตัวความไม่ดี แต่เราไม่จำเป็นต้องเกลียดชังตัวบุคคลนั้น หรือลองคิดอีกแบบว่าถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่เรารัก เป็นลูกเราเป็นคนในครอบครัวเราและเขาทำผิดเขาทำไม่ดี เรายังรักเขาได้ไหม เราก็จะรักเขาแล้วเราก็จะบอกเขาว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ดีนะอยากให้ลองปรับเปลี่ยนพัฒนาให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นทุกๆคน ไม่ว่าเขาจะเป็นญาติมิตรพี่น้องของเราหรือใครก็ตาม ถ้าเราเอาเส้นแบ่งความเป็นเราและอื่นออกไป เราก็จะรักเขา ในความเป็นมนุษย์เท่าๆกันได้ไม่ว่าเขาจะเป็นคนดี หรือไม่ดี ไม่ว่าเขาจะมีความคิดเหมือนกับเราหรือต่างจากเรา แต่มีความเป็นมนุษย์ เหมือนกันกับเรา ท่าทีของการขยายความรักออกไปโดยไม่มีเส้นแบ่ง ตัวบุคคลเนี่ย ในทางพุทธศาสนา เราเรียกว่าอัปปมัญญา ข้อธรรมเหมือนกับพรหมวิหารเลยนะ พรหมวิหารมี4ข้อเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อัปปมัญญาก็เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเหมือนกัน แต่ท่าทีของอัปปมัญญาก็คือการที่รักโดย ไม่ได้มีเส้นแบ่ง ไม่ใช่ว่าพ่อแม่มีเมตตาเฉพาะกับลูก ของเราเท่านั้น แต่เราจะฝึกที่จะขยายเมตตานี้ออกไปสู่ทุกผู้คนและทุกสรรพชีวิต ไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่เรารัก หรือเป็นคนที่ ทำร้ายเรา ไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่ดีในสายตาเรา หรือเป็นคนร้ายในสายตาเรา เอาคำว่าดีและคำว่าร้าย แยกออกจากตัวคน เราก็จะมีความรักต่อกัน และเราก็จะร่วมกันเกลียดชังความไม่ดี แต่ไม่ได้เกลียดชังตัวบุคคล แต่มาอยากชวนให้พวกเราลอง ฝึก เมตตาแบบที่เราเคยฝึกนั่นแหละ เริ่มต้นจากความรักตัวเอง ขยายออกไปสู่ความรัก ผู้คน ที่มีบุญคุณ ต่อเราที่เรารัก แล้วก็ขยายออกไปจนถึง ทุกสรรพสัตว์และสรรพชีวิต แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ เคยทำร้ายเรา เป็นคนที่เรารู้สึกว่า เขาไม่น่ารัก เขาคิดไม่เหมือนเรา เขานับถือศาสนาต่างจากเรา แต่เขาเป็นมนุษย์เหมือนกันกับเรา
Suki Adana
ชวนเราให้วางใจ ที่จะขยายความรักไปสู่ทุกผู้คน ให้อภัย กับสิ่งที่เคยเกิดขึ้น ให้อภัยกับความไม่ดี กับคนที่ทำให้เราไม่พอใจ กับคนที่คิดไม่เหมือนกับเรา กับแม้แต่คนที่เคยทำร้ายเรา การที่เราฝึกมอง เห็นความดีในคนดี นั้นง่าย แต่เราจะฝึกมองความดี แม้ในคนที่ทำไม่ดีกับเรานั้น ยากสักหน่อย แต่เราอย่าเพิ่งสรุปว่าเป็นไปไม่ได้ ที่เราจะเห็นศักยภาพ เห็นคุณความดีของทุกผู้คน ทุกสรรพชีวิตรอบๆตัวเรา เมื่อเราหายใจเข้า ลองเตือนตัวเราว่าเรายังมีชีวิตอยู่ และเราจะตั้งใจใช้ชีวิตของเราให้ดี แต่แม้ขณะที่เราใช้ชีวิตนั้นชีวิตที่เราใช้ เราเองก็เคยทำผิดพลาด เราเองนี่แหละก็มีความไม่ดี ถ้าเราจะโกรธจะเกลียด ความไม่ดีในคนอื่น เราก็ต้องกลับมายอมรับความไม่ดีในตัวเราด้วย แต่แม้เราจะมีความไม่ดี เคยทำผิด แต่เราก็ยังมีโอกาสที่จะพัฒนาและปรับปรุงตัวเองไม่ใช่หรือ เมื่อเราเห็นศักยภาพของตัวเราที่จะพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นได้ เราก็จะฝึกมอง และให้โอกาส ที่จะเห็นศักยภาพนั้น ในคนที่ทำไม่ดี หรือคนที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ดี ซึ่งจริงๆเขาอาจจะมีเหตุผล มีข้อจำกัดมากมาย เมื่อเราหายใจออก เราจะเห็นเราเชื่อมโยงกับทุกผู้คนและทุกสรรพชีวิต ธรรมชาติแท้จริงไม่เคยมีเส้นแบ่ง ไม่มีเส้นแบ่งระหว่างประเทศเรากับประเทศอื่น มนุษย์ขีดขึ้นเองทั้งนั้น ไม่มีเส้นแบ่งระหว่างคนที่เป็นพวกเรากับพวกอื่น เราขีดขึ้นเองทั้งนั้น เพื่อนบ้าน ศัตรู จึงไม่มีอยู่จริง ตราบใดที่เราไม่สร้างขึ้นในใจของเรา
ยืน นั่ง ฟัง เดิน เจริญสติ ด้วยพลังแห่งฉันทะและธรรมะสมาธิ